สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เปโตรบทที่4ข้อ7ถึง11นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่ายิ่งใกล้วันที่พระคริสต์เสด็จกลับมาพระคัมภีร์บอกว่าอวสานของสิ่งทั้งปวงใกล้มาถึงแล้วเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงมีสติสัมปชัญญะและจงรู้จักสงบใจเพื่อแก่การอธิษฐานที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรหมดคือจงรักกันและกันให้มากเพราะว่าความรักได้ลบล้างความผิดมากมายได้ท่านทั้งหลายจงต้อนรับเลี้ยงดูกันโดยไม่บ่นตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานไว้ให้แล้วก็ให้ใช้ของประทานเพื่อประโยชน์แก่กันและกันเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่จะแจกสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้ได้สอนว่าพระเยซูคริสต์เจ้าใกล้จะกลับมาเมื่อพระองค์ใกล้จะกลับมาเราควรจะเตรียมตัวพร้อมอย่างไร คำคำนี้ซึ่งกล่าวไว้ 2,000 ปีแล้วพระองค์ยังไม่เห็นมาง่ายแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราเทียบเวลา 2,000 ปีกับเวลานิรันดรที่พระองค์จะเสด็จมานั้นมันก็ใกล้แล้วจริงๆครับเราควรจะมีท่าทีอย่างไรอันที่หนึ่งครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะคำว่าสติสัมปชัญญะมาจากภาษาเดิมว่าโซโฟรนิโอโซโฟรนิโอนั้นพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบภาพนะครับในมาระโกบทที่5ข้อ15พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเข้ามาถึงพระเยซูก็เห็นคนที่ผีทั้งกองสิงนั้นนุ่งห่มผ้านั่งมีสติอารมณ์ดีเขาจึงเกรงกลัวยิ่งนักตอนนี้ใช้คำว่าสติสัมปชัญญะใช้คำว่าสติอารมณ์ดีคือใครคือครั้งก่อนที่คนเคยถูกวิญญาณชั่วรบกวนแต่เมื่อมาหาพระเยซูคริสต์เขากลับมีสติแต่การที่เขามีสติไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนอื่นชอบ ในหมู่บ้านนั้นอยากจะให้เขาออกจากหมู่บ้านไปทั้งที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเพราะหมูตาย 2,000 ตัว ในวันนี้คนเหล่านั้นไม่ได้สนใจเลยว่าคนที่พระเยซูคริสต์เจ้าช่วยนั้นเปลี่ยนแปลงยังไงหรือถูกต้องยังไงแต่สนใจแค่หมูตายถ้าคุณพระเจ้าครับคนที่เป็นคนที่เคยมีวิญญาณชั่วคนนั้นจะต้องมีสติไม่ให้ผีมันกลับเข้ามาเหมือนเดิมครับเขาจะต้องมีสติในการติดตามพระเจ้าต่อไปอันที่สองต้องสงบใจอธิษฐานมีสติไม่พอพระคัมภีร์บอกว่าต้องสงบใจครับไม่ถูกสิ่งใดดึงออกไปเพราะเมื่อเรามีสติปั๊บมันจะแสดงออกด้วยความสงบคนเราสงบทำอะไรครับต้องอธิษฐานโอ้ถ้าเราไม่ค่อยอธิษฐานเราอย่าบอกว่าเราสงบนะครับลองพิสูจน์ตัวเองเวลามีกลุ่มอธิษฐานเราอธิษฐานแบบไหน กระวนกระวายไม่ค่อยจะสงบก็แปลว่าเราเองนั้นยังไม่ได้สงบใจครับการที่เราสงบต้องแสดงออกด้วยคำอธิษฐานนั่นคือพิสูจน์ตัวเองเราพิสูจน์ตัวเองได้เราดูตัวเองได้ผมมักจะสังเกตนะฮะ เวลาที่มีคนมาร่วมใจกันอธิษฐานผมมักจะสังเกตว่าเขาอธิษฐานด้วยท่าทีแบบไหน ถ้าเล่นมือถือหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็แปลว่านั่นเขาไม่ได้สงบเลยครับเราเวลาติดตามพระเจ้าต้องมีสติสัมปชัญญะไม่ไปตามโลกนี้แล้วก็สงบอธิษฐานครับต้องขอเรี่ยวแรงจากพระเจ้าอันที่3คือรักกันและกันพระคัมภีร์บอกว่าจงต้อนรับเลี้ยงดูกันโดยไม่บ่นสิ่งที่3เมื่อพระเยซูใกล้เข้ามา ต้องยิ่งต้อนรับกันครับก่อนหน้านั้นนะครับขออ่านในข้อที่8ที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรหมดคือจงรักกันและกันให้มากเพราะความรักลบล้างความผิดมากมายได้เห็นไหมครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือการยกโทษกันก่อนจะทำกิจกรรมทั้งหลายทั้งแหล่ตอนมีการทำนู่นนี่นั่นต้องยกโทษกันเพราะถ้าไม่ยกโทษกันและกันสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดก็จะไม่เกิดประโยชน์เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงย้ำเรื่องนี้นะครับถ้าเราไม่ยกโทษให้พี่น้องพระเยซูไม่ยกโทษเราอันที่4คือรับใช้รับใช้ในตอนนี้ได้บอกถึง2เรื่องข้อที่9ข้อที่10ได้พูดถึง2เรื่องครับก็คือการต้อนรับเลี้ยงดูกันและข้อที่10คือใช้ของประทานและการใช้ของประทานมี2อย่างด้วยกันก็คือของประทานในการจะสั่งสอนและของประทานในการที่จะทำการบริการซึ่งหมายถึงการรับใช้2ด้านสำคัญในคริสตจักรการสอนการอภิบาลและการทำการช่วยเหลือคนอื่นจะสังเกตนะครับคริสตจักรต้องเน้น2อย่างนี้นะฮะ อย่างมาก 1 สอน 2 ก็คือช่วยเหลือและถ้าเราไปเน้นกิจกรรมอะไรที่ไม่ได้ตรงกับ2ข้อนี้มันก็จะพลาดจากจุดประสงค์หลักของเรานะครับดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเรายิ่งใกล้พระเยซูมาเราก็ถูกวิญญาณชั่วเนี่ยดึงเราออกจากสติสัมปชัญญะเราต้องมีสติต้องสงบใจต้องรักกันอภัยกันและรับใช้กันและกันตามที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนพระเจ้าอวยพรครับ